สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ในช่องอาจารย์เบิร์ดไอทีโหราศาสตร์นะครับ อาทิตย์ประจำการเลยดีกว่าครับ อาทิตย์ประจำการเลยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูดวงเปิดไพ่ดูดาวชัยยะชัยยะองค์พระศิวะอิศวรเจ้าได้นำเอาราชสีห์หกตนมาป่นเป็นผงประพรมด้วยน้ำอมฤตห่อด้วยผ้าสีทับทิมแดงเสกเป่าเป็นเทวดาประจำพระอาทิตย์ พระอาทิตย์มีกำลังเท่ากับหกสีประจำคือสีทับทิมแดงหรือสีแดง ทิศประจำคือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับคนอาทิตย์นะครับบุพกรรมนะครับเป็นคนที่เกิดมานะครับพร้อมกับเป็นเป็นคนที่มีความตั้งใจทำสิ่งใดมีระเบียบวินัยดีจะเดินก้าวหน้าในหน้าที่การงานพอประมาณการเงินหาได้เก็บไม่อยู่หาเงินได้ไม่ได้ใช้เองชีวิตเหนื่อยตั้งแต่ เหนื่อยจนแก่นะครับนี่คือบุพกรรมของคนอาทิตย์นะครับทำบุญกับใครทำบุญไม่ขึ้นด้วยนะครับตนุกดุมพะสหัชชะพันธุปุตตะอลิปัตนิมรณะสุภกรรมลาภวินาศครับเราไปดูคนเกิดวันอาทิตย์นะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับอาทิตย์เดินเข้าสู่ตำแหน่งราศีกันเป็นตำแหน่งการเงินของตัวเองครับและก็เป็นอริผมแปลแบบให้เห็นภาพเลยนะ การเงินของคนวันอาทิตย์เดินไปเป็นขวากหนาม ทุกย่างก้าวของคนวันอาทิตย์นับจากนี้ไปนะครับการเงินจะมีขวากหนามมีอุปสรรคไม่ง่าย ไม่ใช่บอกไม่ได้นะแต่ไม่ง่ายโอเคนะครับไปดูความอาทิตย์ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตำแหน่งตนุก็คือตัวเราเองความอาทิตย์ไปดูดวงชะตานะครับเปิดได้ดาวอะไรก็ทายดาวนั้นแหละนะครับไพ่ใบที่หนึ่งเปิดได้อาทิตย์จันทร์พุธ ผมบอกตรงๆนะเหลือเชื่อมากนะครับเพราะว่าในความเป็นจริงดาวอาทิตย์ก็ทับกับดาวพุธเมื่อกี้ผมจะบอกว่า อาทิตย์เดินไปมีขวากหนามก็จริงแต่อาทิตย์ทับพระพุธพระพุธเป็นทั้งการเงินพระพุธเป็นทั้งลาภะ ในขวากหนามนั้นนะครับคนอาทิตย์มักมีความโชคดีซ่อนอยู่นะครับคนอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้นะครับหนึ่ง สอง สี่นะครับหนึ่งคือสิ่งที่คุณตั้งใจสองคือความราบรื่นสี่คือความสำเร็จนะครับคนอาทิตย์สัปดาห์นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการค้าการขายรายจ่ายต่างๆนะครับคุณสามารถบริหารจัดการได้นะครับเรื่องร้อนอกร้อนใจของคนอาทิตย์เริ่มเบาบางลงเริ่มมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตให้คนอาทิตย์ได้ชื่นใจบ้างโอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินกระดุมพระนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพฤหัสนะครับดาวจันทร์ดาวพฤหัสคือรายจ่ายครับ
มีพลังด้วย
โอเคเลขสองเลขห้านะคือผมเวลาผมจะยกตัวอย่างความหมายของดาวเนี่ยผมต้องอ้างอิงถึงตำนานชาติเวรนะครับชาติหนึ่งนะครับพระจันทร์เกิดเป็นนกเหยี่ยวนะครับพระพฤหัสสองห้านะฮะ เลขสองห้าพระฤหัสเกิดเป็นกบนะครับนกเหยี่ยวเนี่ยบินมาเห็นกบกำลังกระโดดอยู่ในท้องนาที่แห้งแล้งนะครับนกเหยี่ยวก็เลยถลาลงมากะว่าจะจับกบกินนะครับกะว่าจะจับกบกินกบนั้นเห็นโพรงดินอยู่ก็กระโดดเข้าหลบในโพรงดินนกเหยี่ยวพุ่งมาด้วยความแรงนะครับเบรกไม่อยู่นะครับหน้าอกกระแทกโพรงดินอกแตกตายครับ ก็แสดงว่าการเงินของคนวันอาทิตย์นะครับ การเงินของคนวันอาทิตย์นะครับ ต้องทำตัวเหมือนกบ นะครับจะต้องหลบ หลบเลี่ยงอะไรบางอย่างนะครับหลบเลี่ยงอะไรบางอย่างอย่ากล้ามากเกินไปเรื่องการเงินและการเงินนะครับถ้าเป็นคนที่สงบได้ก็สงบนะครับไม่ต้องไปบอกใครหรือได้อะไรมาก็ไม่ต้องไปบอกนะครับการเงินของคนวันอาทิตย์นะครับเป็นไปสัปดาห์นี้นะครับต้องประหยัด ต้องประหยัดนะครับแล้วก็ควบคุมวางแผนการเงินให้ดีแล้วมีสตินกเหยี่ยวที่ถลาเข้ากินคุณนั่นคือปัญหาคือรายจ่ายคือหนี้สินทำอะไรคุณไม่ได้ครับการเงินของคนวันอาทิตย์สวยไหมไม่สวยครับรอดไหมรอดครับโอเคนะครับอ๋อความรักนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวศุกร์หนึ่งสองหกนะครับความรักแบบหนึ่งสองหกเป็นยังไงนะครับความรักแบบหนึ่งสองหกก็บอกดีนะครับคนอาทิตย์นะครับผัวเมียสัปดาห์นี้ก็บอกทำอะไรร่วมกันเกี่ยวกับการเงินจะดีนะครับความรักของคนอาทิตย์ความรักแบบร้อนใจความรักแบบไม่ ไม่เป็นไปดั่งใจความรักที่ทะเลาะเบาะแว้งกันสัปดาห์นี้จะเข้าใจกันแล้วก็ดีคนที่คนรักหมางเมินกันจะกลับมาคืนดีกันไปดูไพ่ใบที่สิบนะครับตำแหน่งกรรมการงานนะครับกรรมการงานเปิดได้ดาวอังคารดาวเสาร์นะครับดาวอังคารดาวเสาร์เขาเรียกว่าปากกัดตีนถีบเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์นะครับคนวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์นี้เหนื่อยนะครับแล้วก็ระวังอุบัติเหตุที่ขานะครับชาติหนึ่งนะครับ นะครับชาติหนึ่งนะครับพระเสาร์นะครับ พระอังคารเกิดเป็น เกิดเป็นตอไม้แหลมพระเสาร์เกิดเป็นพญาปุริศาสเดินทับตอไม้แหลมตำเท้าเจ็บปวดทรมานแทบขาดใจคนอาทิตย์ระวังอุบัติเหตุที่เท้าที่ขาระวังนะครับแล้วการงานเหนื่อยยากลำบากต้องเดินทางต้องดิ้นรนเรื่องการงานนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภเบอร์ยังไม่ออกครับเป็นดวงเป็นเบอร์รายวันนะไปดูโชคลาภรายวันว่า
ค่ะ ค่ะ ครอบคลุมหนึ่งสัปดาห์นะคะ
ใช่ครับโชคลาภนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์เองนะครับอาทิตย์คือแสงสว่างตกตำแหน่งราศีกุมเป็นลาภะโชคลาภคนอาทิตย์ดีไหมดีเยอะไหมไม่เยอะและคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ทำอะไรต้องพึ่งตัวเองคนวันอาทิตย์สัปดาห์นี้เรื่องทางตีบทางตันในชีวิตจะมีแสงสว่างให้คุณเห็น อาทิตย์คือแสงสว่างผมบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกประการของคนวันอาทิตย์ที่เป็นทางมืดทางตันมืดแปดด้านจะสว่างครับ
ค่ะ
นะครับคนวันจันทร์นะครับพระพุธเนี่ยเป็นตำแหน่งวินาศเข้าสู่ตำแหน่งสหัชชะนะครับคนวันจันทร์นะครับคุณจำไว้นะครับว่าคุณเข็ดได้ยังครับกับเรื่องคนคุณเข็ดได้ยังครับกับเรื่องสังคมนะครับเวลาเราดีกับเขาแต่เวลาเราเดือดร้อนเขาเป็นไงครับดาวพุธเข้าสู่ตำแหน่งวินาศเป็นสหัชชะเขาส่ายหน้ายังกับพัดลมเลยครับต่อไปนี้คนวันจันทร์นะครับทำอะไรนะครับคิดถึงตัวเองคิดถึงครอบครัวคิดถึงคนในบ้านเรานี่แหละคนนอกอย่าไปสนใจครับเอาละนะครับคนวันจันทร์นะครับเกิดมาพร้อมกับบุพกรรมคือหนี้สินการเงินและความรักครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนวันจันทร์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องหลายอย่างท้าทายครับแต่อย่างไรก็ตามก็คนวันจันทร์เป็นสองวันที่ดีในสัปดาห์นี้ครับวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่ดีในสัปดาห์นี้ครับผมบอกไว้แค่นั้นแหละนะครับ ตนุกดุมพะสหัชชะพันธุนะครับปุตตะอลิปัตตนิมรณะสุภกัมมะลาภะวินาศไปดูดวงชะตาคนเกิดวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตนุคือตัวเรานะเวลาดูดวงคนเนี่ยเขาดูตนุก่อนนะครับไม่ว่าจะดูด้วยลัคนาหรือดูด้วยไพ่นะครับตำแหน่งตนุคือตัวเรานะครับ เปิดได้ดาวดาวจันทร์ดาวพฤหัสเลขสองเลขห้าหรือเชื่อไหมครับเปิดได้ดาวเดิมเลยครับคนวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับ คุณจะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ คุณจะมีปัญหากับผู้อาวุโสนะครับ ถ้าเป็นที่ทำงานก็อาจจะเป็นเจ้านาย ถ้าขายของก็อาจจะเป็นลูกค้า ถ้าอยู่ที่บ้านก็อาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ หรือเป็นผู้มีพระคุณกับคุณ คุณจะมีปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์นะครับ พยายามอย่ามีปัญหา อะไรที่ออมชอมได้ อะไรได้ก็ค่อยๆคุยกัน ใช่ไหมครับ คนวันจันทร์ทำอะไรอย่าดื้อรั้น อย่าวู่วาม มองให้ชัด เห็นกบกระโดดมองให้ชัด อย่าพุ่ง อย่าพุ่งเข้าจับกบโดยประมาทแล้วอกกระแทกดินเหนียวตาย คนวันจันทร์นี่บางครั้งมองอะไรไม่รอบคอบ คนวันจันทร์นี่เข้าข่ายพวกไม่รอบคอบนะ นะครับ ไม่รอบคอบนะครับ มองอะไรก็ตามคนวันจันทร์มักตัดสินใจด้วยอารมณ์ คนวันจันทร์มักตัดสินใจหรือเลือกอะไรด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยสติ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับระวังให้ดี คุณจะเจอปัญหานี้ในสัปดาห์นี้ครับ ผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินครับ ตำแหน่งกระดุมพระการเงินเปิดได้ดาวพฤหัสดาวศุกร์นะครับ ห้าหกครับ ผมย้ำว่าคนวันจันทร์นะครับ วันจันทร์กับวันอังคารนี้ การเงินของคนวันจันทร์จะมีข่าวดีเรื่องการเงิน พฤหัสกับศุกร์นะครับ พฤหัสธาตุดินศุกร์คือธาตุน้ำ การเงินของคนวันจันทร์จะดีในสองวันนี้ครับ จะดีในสองวันนี้ครับ แต่พอเข้าสู่วันพุธพฤหัสระวังเรื่องรายจ่ายนะครับ ระวังเรื่องรายจ่าย ปลายสัปดาห์เสาร์อาทิตย์คนวันจันทร์กลับมาดวงดีอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับ ไปดูไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับ คนวันจันทร์นะครับ ความรักของคนวันจันทร์ได้ดาวจันทร์ดาวพุธนะครับ จันทร์โฉมตรูกับพุธนงเยาว์สองสี่เป็นดาวคู่มิตรครับ คนวันจันทร์ครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าใครที่กำลังคิดว่าเบื่อผัว ผัวตัวเองพูดไม่รู้เรื่อง คุณจำไว้นะว่า ผัวคุณเนี่ยอาจจะพูดไม่หวาน ก็อาจจะพูดไม่ดี แต่ก็พูดด้วยความรักและห่วงใยและเหตุผล คนวันจันทร์นะครับ ผมบอกได้เลยว่าคนรอบข้างคุณที่เป็นเพื่อนก็ดี เป็นคนนอกบ้านก็ดี คุณมีเพื่อนแท้อยู่ไม่กี่คนหรอกครับ คนวันจันทร์เข้าข่ายคนหมั่นไส้เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คุณพยายามเชื่อผัวคุณเนี่ยนะครับ หรือว่าเชื่อคนในบ้านแต่ครับ สองสี่ คือดาวคู่มิตรความรักจะกลับมาดีนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบ ตำแหน่งกรรมะการงานครับ ตำแหน่งกรรมะการงานนะครับ เปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ ดาวจันทร์นะครับ สุริยันและจันทรา การงานดีครับ คนวันจันทร์การงานดีครับ คุณไปไหนมาไหนสัปดาห์นี้นะครับ จะได้รับความช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ จะได้อะไรดีๆจากเพศตรงข้ามเรื่องการงานด้วยครับ จะมีงานใหม่ๆ จะมีออเดอร์ใหม่ๆ ไปขายของเป็นเซลล์เป็นนายหน้าอะไรก็แล้วแต่ดีครับ คนวันจันทร์ครับ ดีครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ด ตำแหน่งลาภะโชคลาภครับ โชคลาภของคนวันจันทร์นะครับ เปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวราหู หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าแปด เป็นดาวโชคลาภไหม ไม่ใช่โชคลาภครับ คนวันจันทร์โชคลาภมีไม่มากครับ โชคลาภมีไม่มากครับนะครับ เสี่ยงโชคได้แต่มีไม่มาก แล้วระวังคนใส่ร้ายคุณด้วย คนนินทาว่าร้ายคุณลับหลัง ไอ้นินทาว่าร้ายผมไม่ห่วงหรอกนะครับ คนเรามันนินทาอยู่แล้ว ผมก็โดนนินทา แต่ให้ร้ายนี่สิ อันนี้ต้องแก้ไขนะครับ ต้องแก้ไขนะครับ ต่อไปนี้คนวันจันทร์นะครับ เรื่องตัวเองอย่าพูดเยอะ เรื่องคนอื่นอย่าเก็บมาพูด จำไว้นะครับ นี่คือดวงชะตาของคนวันจันทร์สัปดาห์นี้ครับ เราไปดูคนเกิดวันอังคารนะครับ คนวันอังคารครับ คนวันอังคารนะครับชีวิตของคนวันอังคารช่วงนี้เป็นธาตุลมนะครับเอาง่ายๆเลยคนวันอังคารนะครับสิ่งที่คุณประสบพบเจออยู่ที่หนักมากตอนนี้ก็คือเรื่องของรายจ่ายและก็เรื่องของการเงินครับดาวพุธเข้าสู่ตำแหน่งราศีกันนะครับเป็นทั้งเป็นทั้งดีเป็นทั้งร้ายแต่ผมว่าดีขึ้นนะอย่างน้อยๆดาวพุธเป็นเป็นลาภะผมว่าคนวันอังคารเนี่ยรายจ่ายดีขึ้นรายได้ดีขึ้นหนี้สินดีขึ้นครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับตำแหน่งตนุเปิดได้ดาวพุธดาวเสาร์นะครับดาวพุธดาวเสาร์หมายถึงการรอคอยนะครับคนวันอังคารครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องเอกสารสัญญาข้อตกลงใดๆหรืองานการที่คุณไปทำไว้แล้วคุณกำลังรอฟังคำตอบนั้นอยู่ยังรอคอยอยู่ครับยังยืดเยื้ออยู่ครับยังไม่เสร็จครับนะครับเลขเลขสี่เลขเจ็ดนะครับเลขสี่เลขเจ็ดบอกคนวันอังคารว่า ทำอะไรช้าลงสักก้าวดีไหมครับที่ผ่านมาชีวิตคุณผิดพลาดเพราะความไม่รอบคอบเพราะความวู่วามนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนไม่ติดขัดไม่ราบรื่นนะครับคนวันอังคารสัปดาห์นี้เดินทางไม่ค่อยจะดีไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินกระดุมพระครับการเงินไปได้ดาวอังคารดาวมฤตยูเลขสามเลขศูนย์นะครับ ไพ่ใบนี้หมายถึงว่าปากกัดตีนถีบนะฟันฝ่าฝ่าฟันเรื่องการเงินจริงๆครับคนวันอังคารการเงินยังดูหนักหน่วงนะครับหาเงินได้ก็จริงเงินหาได้ทุกวันครับแต่เงินก็ออกทุกวันเหมือนกันนะครับจุดต่ำสุดในดวงชะตาอยู่ตรงไหนนั่นคือสิ่งที่คุณกังวลหลายคนยังเหนื่อยไม่ได้ตายไม่ได้เจ็บไม่ได้จริงๆครับกับเรื่องการเงินนะครับคนวันอังคารครับ เงินก็อยากได้งานก็อยากทำระวังสุขภาพด้วยนะครับระวังของมีคมแล้วก็ระวังเรื่องเกี่ยวกับความดันนะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งความรักนะครับปัตตานีความรักเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสศุกร์นะครับคนวันอังคารครับ ความรักความหึงความความไม่ไว้ใจกันความขัดแย้งนะครับความรักนี่มันบางทีก็แปลกถึงแม้จะรักกันแค่ไหนแต่เวลามีปัญหาการเงินนะครับยอมรับว่าความสัมพันธ์ในบ้านไม่ค่อยจะดีคนวันอังคารครับผมอยากให้คุณนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับอย่าโทษกันไปโทษกันมาเรื่องการเงินนะครับผมบอกได้เลยว่า คนในบ้านเป็นกำลังใจให้คนวันอังคารครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมการงานนะครับตำแหน่งการงานของคนวันอังคารเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพุธนะครับคนวันอังคารนะครับสัปดาห์นี้อาจจะได้เจอคนใหม่ๆไปที่ใหม่ๆมีงานมีลูกค้าหน้าใหม่ๆนะครับแล้วถ้าคุณไปกรรมะคือการงานการงานคือกรรมะกรรมะคือการกระทำถ้าไปกู้แบงค์ไปติดต่อเอกสารสัญญาเรื่องโอนที่โอนทางจะไปติดต่อขายของเช่าที่อะไรก็แล้วแต่จะสำเร็จครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภคนวันอังคารนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารนะครับหนึ่ง สอง สามเป็นดาวโชคลาภไหม จุกจิกเบี้ยหัวแตกนะครับจุกจิกเบี้ยหัวแตกโชคลาภไม่ได้ใหญ่โตคนวันอังคารสัปดาห์นี้มีเรื่องของความไม่ไว้วางใจ คุณจำไว้ระวังเรื่องของการหักหลังและมือที่สามคำว่ามือที่สามไม่ได้หมายถึงความรักอย่างเดียวนะแต่มีคนแบบ มีเรื่องของความหักหลังไม่ซื่อสัตย์มือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในหลายๆเรื่องครับ ไปดูดวงชะตาคนเกิดวันพุธครับ
ค่ะ
ดวงชะตาคนเกิดวันพุธ สัปดาห์นี้ดีไหมก็อย่างที่ผมบอกว่าดาวพุธเข้าสู่ราศีกันผมว่าจุดต่ำสุดผ่านไปแล้วนะ ผมว่าผ่านไปแล้วนะผมว่าคนวันพุธเนี่ยได้สติขึ้นเยอะแล้วมีอะไรเข้ามาเริ่มมีความหวังเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะ
ค่ะ
<coughs> นะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุตนุคือตัวเรานะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งนะครับไพ่ใบที่หนึ่งเปิดได้ดาวจันทร์ดาวพุธแม่นมากครับไพ่ใบนี้ดีมากครับสองสี่สองสี่จะให้ผมแปลว่าไงดี ถ้าแปลว่าการดำเนินชีวิตสองสี่คนวันพุธนะครับมีเมตตามหานิยมทำอะไรจะสำเร็จเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาอุปสรรคที่ติดขัดจะราบรื่น ถ้าหมายถึงเรื่องของการเงินหนี้สินดาวสองสี่เป็นดาวปลดหนี้มีเงินใช้ครับถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายค้าขายดีมีเงินหมุนครับ แปลอย่างนั้นเลยครับสองสี่นะครับและมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือครับคนวันพุธนะครับเรื่องร้ายๆต่างๆเริ่มเบาบางลงนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินกระดุมพระนะครับการเงินเปิดได้ดาวพฤหัสครับและในชีวิตจริงพฤหัสก็อยู่ราศีพฤษภด้วยพฤหัสคือความสำเร็จครับคนวันพุธผมมั่นใจมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าคุณกระทำอะไรเกี่ยวกับการเงินคุณจะสำเร็จครับหรือคุณได้ทำอะไรเกี่ยวกับการเงินไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนเมื่อเดือนก่อนคุณจะมีข่าวดีเรื่องการเงินและถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสหรือธนาคารคุณจะสำเร็จครับไปดูความรักของคนวันพุธนะครับความรักของคนวันพุธนะครับเป็นความรักแบบถูกข่มเหงนะครับคนวันพุธต้องยอมนะครับก็ข่มเหงแรงไปนะกดดันไหม
ค่ะ
ครอบงำดีกว่าคนวันพุธนะครับความรักเป็นลักษณะครอบงำพูดอะไรมากแสดงความเห็นมากก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นบุพกรรมอย่างหนึ่งของคนวันพุธนะครับไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมะการงานนะครับการงานได้ดาวมฤตยูเลขศูนย์ครับ เลขศูนย์แปลว่าอะไรดี ถ้าให้ผมแปลนะเลขศูนย์แปลได้หลายแบบฮะ เลขศูนย์แปลว่าวิวัฒน์ เทพเจ้าแห่งความเปลี่ยนแปลงคนวันพุธต้องเปลี่ยนแปลง เรื่องการงานนะครับถ้าขายของอยู่ ลองคิดทำยังไงให้เราขายของดีขึ้น คนวันพุธฟังผมนะถ้าคุณทำงานประจำคำถามผมง่ายๆเลยว่า ทำไมเจ้านายต้องสนับสนุนคุณ ทำไมเจ้านายต้องขึ้นเงินเดือนให้คุณทำไมไม่ขึ้นให้นายกนายขอทำไมต้องขึ้นให้คุณ เพราะเพราะอ๋อเพราะว่าฉันเนี่ยฉันทำคอมพิวเตอร์ได้ภาษาอังกฤษฉันก็ดีแล้วฉันเป็นคนมาอ่า มันต้องมีสักอย่างแหละถูกไหมคนมาพูดเราไปดูนะเลขศูนย์เป็นวิวัฒน์นะไปดูตำแหน่งให้ใบที่สิบเอ็ดนะครับอย่าโทษแต่ดวงอย่าโทษแต่ดาวนะครับนะไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะนะครับลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวพฤหัสดาวมฤตยูนะครับโชคลาภดีไหมดี คนวันพุธเสี่ยงโชคซื้อลาภสัปดาห์นี้ถูกเรื่อยๆถูกบ่อยๆไม่เยอะแต่ถูกเรื่อยๆครับ ไปคนราหูครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุคนราหูจำไว้นะครับว่าช่วงเดือนนี้ดาวพุธเข้าเล็งได้น้อยดีกว่าเสียได้น้อยดีกว่าเสียได้น้อยดีกว่าเสียไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุเปิดได้เสาราหูเสาราหูคือคู่มิตรกัน คนวันราหูครับ คุณจะมีข่าวดีในหลายๆเรื่องครับ ถ้าคนป่วยจะมีข่าวดีเรื่องสุขภาพถ้าคนค้าขายจะมีข่าวดีเรื่องค้าขายถ้าคนกำลังลงทุนอะไรจะมีข่าวดีจากการลงทุนถ้าไปสมัครงานหางานจะมีข่าวดีจากสมัครงานหางานครับจะมีข่าวดีครับโอเคนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินการเงินเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพุธครับอาทิตย์แปลว่าใหม่พุธแปลว่าเงินนะครับคนมันราหูจะมีการเงินใหม่ๆจะมีเงินใหม่ๆเข้ามาถ้ายังไม่มีเงินใหม่ๆก็มีโปรเจกต์มีความคิดเรื่องการเงินหาทางออกของการเงินได้การเงินที่มันมืดแปดด้านจะมีอยู่ด้านหนึ่งมันสว่างจะมีทางออกนะครับ ไปเดินไปติดต่อกู้แบงก์กู้ธนาคารจะสำเร็จครับ หนึ่งสี่เป็นไพ่ที่ดีครับเป็นดาวคู่มิตรครับจับอะไรเป็นเงินเป็นทองด้วยครับ
สาธุค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งการงานนะครับไอ้ตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้ราหูกับเกตดาวราหูดาวเกตเป็นดาวโชคลาภเป็นดาวความรักเป็นเขาเรียกว่าราหูกับเกตเป็นดาวโชคลาภมาตกตำแหน่งความรักแปลว่า คู่ครองคุณจะทำอะไรที่เหนือความคาดหมายในทางที่ดีให้คุณให้โชคให้ลาภให้อะไรดีๆกับคุณถ้าเป็นคนโสดจะได้พบคนเพศตรงข้าม ที่ทำให้คุณเฮงอ่ะเออตั้งแต่คบคนนี้แหมมันเฮงเหลือเกินอะไรประมาณนี้นะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมการงานครับ ตำแหน่งกรรมการงานเปิดได้ดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์อยู่ตำแหน่งกรรมการงานผมจะบอกคนราหูว่า รักงานให้มากถ้าทำงานประจำก็กอดงานประจำไว้ให้แน่นถ้าขายสินค้าขายของอยู่ก็ตั้งใจทำสิ่งนั้นให้มากนะครับอย่าเพิ่งไปมองระหว่างคุณถ้าผมเป็นนายจ้างคุณนะทุกวันที่คุณมาทำงานกับผมเนี่ยคุณมองหางานใหม่ทำคุณคิดว่าผมจะรู้สึกยังไง ทุกวันที่คุณขายของอยู่ตลาดเนี่ยนะครับคุณก็รู้สึกเบื่อนะครับคุณคิดอยากจะไปตลาดอื่นอยากจะไปขายของที่อื่นคุณว่าลูกค้าเขารู้สึกยังไงเพราะฉะนั้นคนวันราหูนะครับรักงานให้มากนะครับไม่ต้องคิดทำอะไรใหม่ตอนนี้ทำที่ทำอยู่นั่นแหละให้ดีให้สุดยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะคิดทำอะไรใหม่เรื่องการงานนะครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภนะครับโชคลาภเปิดได้ดาวพฤหัสดาวเกตเลขห้าเลขเก้าเลขห้าคือความสำเร็จเลขเก้าคือความโชคดีคนราหูดวงโชคลาภสัปดาห์นี้ถือว่าดีและจะมีข่าวดีแบบฟลุกๆเข้ามาในชีวิตด้วยครับไพ่ใบที่หนึ่งคนเกิดพฤหัสนะครับตำแหน่งตนุครับตำแหน่งตนุนะครับคือตัวเราคนพฤหัสนะครับเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวมฤตยูเลขหนึ่งเลขศูนย์ครับเลขหนึ่งเลขศูนย์คือความร้อนอกร้อนใจครับคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้มีเรื่องร้อนอกร้อนใจเลขหนึ่งเลขศูนย์ระวังเป็นไข้เลขหนึ่งเลขศูนย์ระวังเรื่องเกี่ยวกับความดันเส้นเลือดในสมองเลขหนึ่งเลขศูนย์คือดวงตาระวังเจ็บตาครับ โดยสรุปเลขหนึ่งเลขศูนย์ไม่ดีครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินครับกระดุมพระนะครับตำแหน่งการเงินเปิดได้ดาวอังคารครับดาวอังคารเป็นการเงินเป็นยังไงงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขคนพฤหัสอยู่เฉยไม่มีตังค์ครับชีวิตคนพฤหัสนะครับจะต้องดิ้นดิ้นเท่านั้นตะเกียกตะกายเท่านั้นลงมือกระทำเท่านั้นถึงจะได้เงินได้เงินมาเป็นธาตุลมอังคารนะครับได้เงินมานะครับหมดไปกับลูกกับหลานบริวารในบ้านและเป็นดาวธาตุลมการเงินจึงเป็นธาตุลมหาได้หาได้เร็วแต่ก็ไปเร็วเหลือเกินครับคนพฤหัสช่วงนี้จึงเหนื่อยพักไม่ได้หยุดไม่ได้นะครับการเงินเป็นแบบนั้นแหละครับ ไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับปัตตานีความรักนะครับเปิดได้ดาวพฤหัสดาวเกตนะครับมีความโชคดีครับคนพฤหัสนะครับ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับสามีนะครับมีเรื่องของหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินและก็เรื่องความสัมพันธ์ในบ้านสัปดาห์นี้ดีขึ้นครับคนพฤหัสครับ ถ้าเป็นไปได้สัปดาห์นี้นะครับชวนสามี สวดมนต์ไหว้พระที่บ้านหรือไปทำบุญที่วัดหรือไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด จะช่วยเสริมดวงชะตาของคุณนะครับโอเคนะไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมการงานนะครับการงานเปิดได้ดาวอังคารดาวพฤหัสนะครับคนพฤหัสเนี่ยนะครับทำคุณกับคนไม่ขึ้นจริงๆนะครับตอนนี้นะครับงานที่ทำงานเนี่ย ระวังคนหักหลังคนแทงข้างหลังคุณนะต่อหน้าดีมากทำเรียกพี่ทุกคำลับหลังฟ้องนาย ใส่ร้ายเรา นะครับการงานระวังคนหักหลังถ้าคุณทำงานเป็นนายหน้าขายที่ดินระวังเขาหักหลังคุณไปพบนายทุนเองแล้วก็ตัดคุณออกจากวงจร ไม่รู้แหละแปลว่าหักหลังเรื่องการงานระวังให้ดีครับไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภครับ โชคลาภเปิดได้ดาวพุธดาวมฤตยูเลขสี่เลขศูนย์ครับสี่ศูนย์เป็นดาวโชคลาภไหมเป็นฮะเล็กๆน้อยๆเล่นเบอร์ได้เล็กๆน้อยๆคนวันพฤหัสสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
พูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองพูดให้น้อยจะดีพูดมากไม่ดีครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุคนเกิดวันศุกร์ครับพิยดาคนวันศุกร์นะ ตำแหน่งตนุคือตัวเรานะครับเปิดได้หนึ่งห้าเก้าดีมากครับคนวันศุกร์นะครับตั้งแต่ดาวศุกร์เดินเข้าสู่ราศีตุลเมื่อวานนี้นะครับผมว่าคนวันศุกร์ดีขึ้นนะหนึ่งสุขภาพจิตดีขึ้นสองกำลังใจดีขึ้นสามถ้าใครเจ็บป่วยกำลังกายดีขึ้นสี่ข่าวดีกำลังจะมาครับ ไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งการเงินครับกระดุมพระการเงินเปิดได้ดาวอังคารดาวราหูนะครับการเงินของคนวันศุกร์ยังเป็นไปในลักษณะของตึงเครียดกดดันนะครับดาวอังคารดาวราหูเป็นดาว ดาวไฟไหม้การเงินของคนวันศุกร์ ลามกับไฟลามทุ่งเงินหมดเร็วจริงๆครับหาเท่าไหร่ก็ยังไม่พอใช้นะครับแต่ก็ยังดิ้นรนหาได้ต้องระวังเรื่องการเงินให้ดีอย่าสร้างภาระอย่าสร้างเงื่อนไขเรื่องการเงินเพิ่มที่มีอยู่ตอนนี้หนักแล้วนะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักนะครับความรักเปิดได้ดาวอังคารดาวเกตนะครับ คนวันวันศุกร์นะครับระวังทะเลาะเบาะแว้งบาดหมางเถียงกันหรือว่ามีเรื่องขัดแย้งกับกับคนรักนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอารมณ์สงบสงบสงบสติอารมณ์ไว้บ้างนะครับอะไรยอมได้ก็ยอมเถอะนะครับผมนะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่อายุห้าสิบกว่านี่อะไรยอมได้ผมก็ยอมผมไม่อยากทะเลาะนะครับการทะเลาะมันไม่ได้ดีอะไรหรอกนะครับ
จริงเหรอ
ไปดูไพ่ใบที่สิบไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งการงานกัมมะนะครับการงานเปิดได้ดาวอังคารดาวศุกร์สามหกคนวันศุกร์นะครับการงานทำขึ้นนะสัปดาห์นี้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับจับงานเล็กก็ได้งานได้ผลตอบแทนดีจับงานกลางก็ได้ผลตอบแทนดีอย่าอยู่เฉยเสียดายดาวอย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนางานอะไรที่เป็นเงินก็ทำเถอะครับการงานดีครับ
ค่ะ
ไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภโชคลาภเปิดได้ดาวอังคารดาวเสาร์ถ้าหวังว่าจะมีโชคสัปดาห์นี้ไม่ค่อยจะดีถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์หรอกคนวันศุกร์นะครับทุกสิ่งทุกประการจะมาจากการกระทำจะมาจากการพยายามดิ้นรนขวนขวายจึงจะได้เงินเงินในอากาศไม่มีครับระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับกระดูก ปวดเอวปวดหลังปวดขาด้วยนะครับไปดูคนวันเสาร์ครับ คนวันเสาร์นะครับไปดูไพ่ใบที่หนึ่งไพ่ใบที่หนึ่งตำแหน่งตนุนะครับคนวันเสาร์ตนุคือตัวเราครับเปิดได้ไพ่ใบไหนก็ทายเรื่องนั้นแหละครับเปิดได้ดาวพุธดาวมฤตยูเลขสี่เลขศูนย์เลขสี่เลขศูนย์เลขสี่เป็นอรินะครับในดวงชะตาตกตำแหน่งสุภะเลขสี่ทับเลขศูนย์ผมว่าคนวันเสาร์นะจะมีอะไรอะไรดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินนะครับเรื่องของการงานนะครับจะดีขึ้นครับเลขสี่เลขศูนย์คนวันเสาร์นะครับช่วงนี้นะครับ พยายามเลี่ยงการเข้าสังคมที่ไม่จำเป็นไปนู่นไปนี่การไปมาหาสู่เป็นกาลกินีนะครับสี่สิบนะครับสี่สิบสัปดาห์นี้คนวันเสาร์นะครับถ้าเดินทางไปไหนมาไหนคนจะผิดนัดนะครับไม่เป็นไปตามสัญญาไม่เป็นไปตามรับปากนะครับติดต่อธนาคารติดต่อแบงก์ยังไม่มีคำตอบนะครับไปดูไพ่ใบที่สองตำแหน่งกระดุมพระการเงินการเงินเปิดได้ดาวพุธดาวอาทิตย์หนึ่งสี่เป็นดาวคู่มิตรนะครับการเงินของคนวันเสาร์นะครับจะมีเงินน้ำใหม่ๆนะครับไม่ว่าคุณจะขายสินค้าไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรเกี่ยวกับการเงินจะดีมากครับและเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาจะมีข่าวดีเรื่องการเงินจะได้ลาภจากคนผิวขาวแดงนะครับและค้าขายจะค้าขายดีใครก็ตามนะครับที่ใช้ดาวพุธจะดีขึ้นพวกดาวพุธคือพวกใช้หน้าใช้ปากใช้ตาพวกค้าพวกขายพวกนี้จะดี reception sales ขายประกันพวกนี้ดีครับนะครับคนมันคนวันเสาร์ถือว่าหนึ่งสี่เป็นไพ่ที่ดีนะครับไปดูไพ่ใบที่เจ็ดตำแหน่งปัตตานีความรักครับความรักเปิดได้ดาวพุธดาวศุกร์นะครับดาวพุธดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำคนวันเสาร์ความรักดีขึ้นครับ ความรักดีขึ้นครับผัวเมียชวนกันไปไหนมาไหนบ้าง ไปกินข้าวก็ได้ไปซื้อของด้วยกันก็ได้ไปโลตัสซื้อของเข้าบ้านก็ได้ไปไหนไปด้วยกันบ้างความรักจะดีขึ้นครับ ไปดูไพ่ใบที่สิบตำแหน่งกรรมะการงานครับตำแหน่งกรรมะการงานเปิดได้ดาวจันทร์ดาวราหูครับจันทร์ราหูนะครับคนวันเสาร์ถูกเอาเปรียบนะ ถ้าทำงานประจำนะเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบคุณคุณทำงานมากแต่ได้ผลตอบแทนเท่าคนอื่นหรือน้อยกว่า คุณขายของนะครับผมบอกได้เลยว่าระวังเงินติดไปดูเรื่องเงินให้ดีคนวันเสาร์นะครับอย่าไว้ใจคนเรื่องการเงินไปดูไพ่ใบที่สิบเอ็ดตำแหน่งลาภะโชคลาภโชคลาภเปิดได้ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสดาวศุกร์หนึ่งห้าหกดีมากคนวันเสาร์สัปดาห์นี้มีโชคลาภและจะมีข่าวดีเรื่องการเงินด้วย สมัครงานจะได้งานไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่ธนาคารจะสำเร็จครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะนอนหลับฝันดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ